โฟกัสไปเลยครับบุหรี่ไฟฟ้าเลย เรื่องนี้เขาจะทำเรื่องนี้เขาจะรณรงค์เขาจะ ป้องกันเรื่องนี้เขาจะป้องกันเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชื่อของเกษตรลพบุรีก็ อาจจะหัวเรื่องเป็นอย่างไรอะไรยังไงก็คือโฟกัสไปที่ รู้ทันภัยบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า พอมาวัตถุประสงค์ก็เจาะไปที่นักเรียนนักศึกษานั่นหมายความว่าระดับปวช ปวส เกี่ยวกับ โทษพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า ปลุกจิตสำนึก ก็เรื่องของบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้คือวัตถุประสงค์เขาก็จะเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์กับชื่อเนี่ยจะ ชัดเลยเป๊ะมุ่งเข้าไปสู่บุหรี่ไฟฟ้าอันนี้คือความชัด นะครับ กลุ่มเป้าหมายทั้งหมดเลยนักเรียนและนักศึกษาทั้งหมดเลยทั้งระดับปวช ปวส ทุกระดับชั้นทุกสาขาเลยใช่ไหมครับทุกสาขาทุกระดับชั้นทุกแผนกวิชาครับ
ผมรู้พี่เล็งไงวันที่พูดไปโดน
รวมแล้วทั้งหมด170คน นะครับอันนี้ก็ระบุไปเลยระบุจำนวน170คนทั้งปวช ปวส ทีนี้ พอมาถึงเรื่องของวิธีการดำเนินตรงเนี้ยจะมีใครช่วยงานเราบ้างอันนี้คือเขียนได้ชัดต้องใครประกอบด้วยใครอะไรยังไงบ้างวิธีการเป็นอย่างไรก็คือเราก็ล้อมาจาก
ไม่ลง
PDPA เนี่ย
เอ้าผมไม่ลงด้วย
นะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยคุ้นเคยชำนาญอยู่แล้วนะครับ ของเกษตรลพบุรี ตั้งแต่ฝ่ายพัฒนางานปกครอง เขาศึกษาข้อมูลเรื่องของบุหรี่ก่อน
เกิน
วิธีการก่อนจะมาเป็นกิจกรรมโครงการนี้
ยิงเลย
ข้อมูลเขามีทั้งภายในทั้งวิเคราะห์ทั้งภายในกับตัวนักเรียนนักศึกษาเองทั้งการ ทั้งประวัติ ภายนอกของลพบุรีเขาก็ศึกษา ของจากสาธารณสุขจังหวัดปปสจังหวัดปปสจังหวัดนี่เขาคือศึกษาข้อมูลว่า ภัยยาเสพติดตัวไหนอะไรจริงๆเขามีเยอะกว่านี้นะครับยาเสพติดยังมีหลายตัวทั้งกระท่อมกัญชาแต่ลพบุรีเขาโฟกัสมาที่
ไม่ลง ใส่ยาว
ในเด็กนักเรียนเขาวัยรุ่นซึ่งทั่วประเทศเป็นหมดนะครับ
เดียวไอ้นะ ไม่
พอศึกษาข้อมูลได้แล้วทั้งภายนอกภายในเขาก็จัด
มีถ่ายถัก ยาวๆอยู่อ่ะ
ดำเนินการจัดทำแผนงานโครงการของเขานะครับ
ใช้หมดแล้ว มันใช้หมดแล้ว
ขั้นที่3ก็ขออนุมัติโครงการก็ชื่อก็ตรงและสอดรับ รู้ทันภัยบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อ๋อนี่ไงสายถัก
ถัดมาก็จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตรงนี้เองเนี่ยถ้าจะเขียนให้ลึกไปกว่านั้นก็คือในคำสั่งเนี่ย มันเป็นคำสั่งใหญ่ของวิทยาลัยเนี่ยประกอบด้วยใครอะไรยังไงบ้างโอเคงานปกครองเป็นแม่งานก็จริงนะ ทีนี้งานก็จะไปกองอยู่ สวัสดิการต้องช่วยไหมวิชาการต้องช่วยไหมท่านก็สามารถใส่ประกอบด้วย อันนี้เพิ่มเติมได้นะครับเรื่องของ
ทำไมต้อง
คำสั่ง
ประจนมาด้วย
หรือมีอยู่แล้วนะอำนวยการดำเนินงาน ถ่ายภาพเสียงอะไรมีหมดในการดำเนินงานแต่ละท่านก็ใส่ประกอบไปด้วยครูที่ปรึกษาต้องมาไหม อันนี้
ก็เล็งตรงนะมึง
แผนกวิชาต้องลงไหมอันนี้ท่านใส่ได้เลยในคำสั่ง เพราะฉะนั้น พอเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ย คนไม่ได้เขียนแผน เอาหยิบ ที่เราเขียนขึ้นไปเขาจะทำได้ทันทีตั้งแต่1 2 3จนมาถึง โครงการเรียบร้อยอนุมัติเรียบร้อยจนมาถึงร่างคำสั่ง ประกอบด้วยอะไรใครบ้าง คนที่เข้ามา ทำงานใหม่ก็ทำได้เพราะท่านเขียนชัดมากท่านเขียนละเอียดนะครับ
เรียบร้อย
มีคำสั่งและประชุมใครทำอะไรอย่างไรดำเนินงานตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันเป็นเรื่องของการให้ความรู้ ดำเนินงานตามแผนอันนี้เสร็จขั้นตอนการ planning แล้วเรียบร้อยขึ้นไปก็ขึ้นไป
โอ้มีกติกาบอกด้วย
ลงมาหรือขึ้นไป ให้มาเห็นข้อ5ให้มาเห็นข้อ5ข้อ6ต่อไปขั้นดู ลงไปอีกครับดูเนี่ยทำแล้ว พอทำเสร็จปุ๊บท่านประชุมแล้ววางแผนอะไรเรียบร้อยเนี่ย
ยังไม่ได้แดกสักลูก
ก็เป็นไปตามกระบวนการการทำงานของพวกเรา
รอดู
ร่างหนังสืออะไรอย่างไรประสานการประสานเนี่ยมันก็ต้องมี
ได้เขียน เอียงได้รอดูรอดูนี่ครับ
ประสานชุมชน
นี่ครับ
ให้ชัดก็ต้องเป็นชุมชนที่ไหนไม่รู้
ไม่เอียงครับน้อง
อาจจะเป็นชุมชน
ลงครับนี่เห็นไหม
นู่นก็ได้นะของ ไอ้ ของขอนแก่นก็ได้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ชัดทีนี้ให้ชัดขึ้นชุมชนไหนมะนาวหวานใช่ไหมชุมชนมะนาวหวานหรือพัฒนานิคม
เอ้ย
ที่เราต้องประสานเขาอะให้เขามาร่วมกับเรา
ลูกแปลก
สถานีตำรวจโอเคสถานีตำรวจภูธร อำเภอพัฒนานิคม ถัดไปครับ
ไม่เลย
ไม่ ต่อมาก็เรื่องของประสานใครอีกอ่ะ
ร้อน
ไอ้นี้น่าจะเป็นมันเป็นวิทยากรถูกไหม สถานีตำรวจลงมาอีกครับไม่เห็นโอเค
ร้อนอย่างนี้เป็นปกติของเครื่อง
โรงพยาบาลพัฒนานิคม ที่จะมาให้ความรู้ให้ความตระหนักสร้างความตระหนักให้แก่
เขาเรียกว่าชัยภูมิ
ลูกๆใน เกษตรเทคโนโลยีใช่ไหม
อีกทีหนึ่ง
เชิญวิทยากร ก็กลุ่มตามที่ท่านได้ประสานงานไว้3นักเรียนนักศึกษาและผู้เข้าร่วมการอบรม มีการทดสอบความรู้ก่อน
ทานข้าว
เชิญวิทยากรอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยยาเสพติด
อุ้ยเกือบ เกือบ
นักเรียนนักศึกษา เข้าอบรมทำแบบ
ตาพี่
หลังการอบรม
ตาผมแล้วเหลือ
ในนั้นท่านมีสื่อมีอะไรท่านก็เป็นของรายละเอียดในนั้น
ยาครับยาครับ
อันนี้ท่านรู้จะรู้เรื่องของกระบวนการ ลงมาอีก
เด้งเด้ง
มีไหมหมดนะ
เด้ง เด้งเด้ง
ต่อไปก็คือขั้นตอนการ
เก่งไม่พอครับ
เช็คทฤษฎีของเราประเมินความพึงพอใจของนักเรียนนักศึกษา
เก่งไม่พอขอโทษครับ
ผู้เข้าร่วมการอบรมการจัดโครงการ
ก็เล่นได้แหละแต่เก่งไม่พอ ไหนลูกเด้งลูกเด้ง
ชื่อโครงการ
คนค้า
ประเมินเสร็จปุ๊บวิเคราะห์
ต้องโชว์แล้วเปล่า
แบบทดสอบ ประเมินการมีส่วนร่วม ประเมินการมีส่วนร่วมของผู้เข้ารับการอบรม
เข้าเลยลูกเด้ง เข้าสองลูกเลยลูกเดียว
ถัดมาขั้น A ขั้นตอน
เข้าสอง
การนำผลความพึงพอใจแล้วก็ไปถึงเรื่องของการรายงานข้างล่าง
ลูกขาวกับลูก
มาข้างล่างอีกครับมีการรายงานไหม มี ไม่มี เพราะฉะนั้นเรื่องของการรายงานก็ต้องมีด้วยรายงานหมายความว่าท่านทำแล้วท่านต้องรายงาน
อ๋อเกรด กินว่า
อันนี้สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับ
นี่อัปเกรดเลย เกรดเอา
ทีนี้ถัดมา งบประมาณอันนี้ข้ามไปเพราะว่าท่านใส่งบประมาณไว้แล้วก็ระยะเวลาทำเดือนพฤษภาเมื่อกี้ผมพี่รองที่ลงที่กลุ่มเนี่ยที่พฤษภาท่านเปิดมาเนี่ยท่านทำเลยเหรอ ทันไหม ของเขาเนี่ยทำอยู่แล้ว สัปดาห์ที่2เนี่ยเขาทำอยู่แล้วของเกษตรลพบุรีผมก็เลยว่าทันแน่นะเปิดมา ประมาณกลางเดือนพฤษภา คุณทำโครงการนี้เลยเขาบอกว่าอันนี้ยืนยันจากท่านอาจารย์ชัชวาลว่าเขาทำห่วงเดือนพฤษภาจริงๆอันนั้นก็โฟกัสไปที่พฤษภา
เออมีคีย์แล้ว มันมีบอกในเครื่องเลยเหรอ
ถัดมาอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้ยิ่งหย่อนไปเลยคือเรื่องของผลที่คาดว่าจะได้รับ
ไม่ จอเหรอ
ของเราก็
ไว้ข้างในห้องสืบ
มันมีเอาพุท ทำอะไรได้กับใคร
เข้าไปประชุมเอาไปประชุม
เกิดชิ้นงานตัวไหน
ครับ
เอาคำก็คือผลสะท้อนย้อนกลับมานะครับของ
ปลั๊กเข้าเข้าไป
โครงการนี้ของเกษตรลพบุรีเขียนไว้ว่า
ปลั๊กพ่วงเอาตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวสองตัว
เอาพุทของเขาคือนักเรียนนักศึกษาปวช ปวสทุกชั้นปีทุกสาขาวิชาของเกษตรเทคโนโลยีลพบุรี
สายของไอ ของเครื่องมัน
อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีจำนวน170คนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ
สายใหม่
พิษภัยของ บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
สายแบน
2นักเรียนของวิทยาลัย
สายเปิด
เกษตรเทคโนโลยีลพบุรีไม่ยุ่งเกี่ยว กับ บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอันนั้นคือสิ่งที่เขาได้ความรู้คือ170คนเนี่ย พอรับการ
ตอนแรกปลั๊กเหมือนจะพอนะเหลื
อบรม
อสามตัวไปเติมแทน
จากผู้รู้แล้ว ได้ความรู้
เหลือพอ
170คน นะครับจากการประเมินจากอะไรใช่ไหม
ต่อเครื่อง
ส่วน outcome ถัดลงมาครับ outcome เนี่ย ผลผลิตก็คือนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีลพบุรีข้างล่าง ทุกกลุ่มเสี่ยงนี่ไม่มีนะก็คือทุกกลุ่มใช่ไหมทุกกลุ่มไม่มีคำว่าเสี่ยงทุกกลุ่ม
มันของจานบอล เตะ
ทุกชั้นปี มีความรู้จากการอบรมก่อให้เกิดภูมิคุ้มกัน
มันของจานบอลเลย
การปฏิเสธการไม่ข้องแวะกับบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า
ตกทอดจากจานบอล ไม่อันนี้ผม เหมือนจานบอลเลย
อันนี้ แค่เรื่องบุหรี่กับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเวลาแตกออกมาในการเขียนเนี่ย เรื่อง เราไม่ได้มองไม่เรามองโฟกัสไปที่กิจกรรม
ใครอ่ะ เมื่อกี้เป็นคนเข้ามาดูอ่ะ
แล้วก็เขียนออกมา
ไม่รู้
ได้ชัด ผลที่เกิดขึ้น
จริงๆก็น่าจะอยู่นานแล้วล่ะแต่มันเพิ่งขึ้นแล้วขึ้นไป
ก็ได้ชัด ของกิจกรรมนั้นๆอันนี้คือเป็นตัวอย่าง ของ แนวทางการเขียนให้กิจกรรมนั้นชัดแผนเอาไปปฏิบัติไปทำได้จริงนะครับ ของ ลพบุรีหน่อยไหมฮะของเทคนิค2ไหมของเทค2ก็เขียนได้ดีทีเดียวมีของลพบุรี แห่งที่2ไหมครับ
ก็รู้แล้ว ลิ้นพัน รูปใส่เครื่องไว้ก่อนไหม
จะหวังเลยให้ผมดูคนเดียวมันจะดูไม่ครบ
รูปใส่เครื่องไว้ก่อน
ทีนี้ผู้เข้าร่วมประชุมครับถ้ามีประเด็นใดๆที่ไม่ชัดเจนท่านถามวิทยากรประจำกลุ่มหรือถามในที่ประชุมแห่งนี้ให้ประมาณ2
ดูให้เข้าใจ
นาทีหลังจากที่ผม พูดเสร็จนะครับ
ได้
ของลพบุรีที่2ชื่อนี่ว้าวเลยนะครับลพบุรีแห่งที่2เนี่ย สาระดี10 นาทีพาชีวีหลีกไกลยาเสพติด
ใส่บ่อยจน รู้ด้านแล้ว อันนี้ไม่ละอันนี้ใส่ไปหมดแล้วใช่ไหม
อันนี้คือของลพบุรีเป็นตัวอย่างนะครับ
ใช่ ก็พี่
10 นาทีพาชีวีหลีกหนีไกลยาเสพติด
พี่ใช้ครบหมดแล้วอ่ะ มันก็ต้องหมดแล้ว
วัตถุประสงค์
439อ่ะ
เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติดกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด
นี่ตลก
2เพื่อลดจำนวนนักเรียนนักศึกษา
ยัดต่อ
กลุ่มเสี่ยงเป็นศูนย์โอเค อันนี้เข้ากลุ่มเป้าหมายก็คือผู้เรียนของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่2เนี่ย200ทุกกลุ่ม ทำทุกกลุ่มแต่วัตถุประสงค์อันที่2คือในทุกกลุ่มเนี่ยมันต้องมีเสี่ยงนะในนั้นมันมีเสี่ยง เขาจะลดลงให้ได้ ให้เป็นศูนย์ อันนี้ชัดเจน10 นาทีเนี่ยความรู้ยาเสพติด
ใส่ไปตอนไหน นี่
พอไหมพอนะ อ๋อโอเค
รีบลบยังไงเดี๋ยวแม่งก็โหลดไม่เสร็จหรอก
ทีนี้ ไปดูวิธีการดำเนินงานการวางแผนตั้งแต่ planning เลย
เยอะ
นำผลจากการรายงานการคัดกรอง นักศึกษาจากงานครูที่ปรึกษานี่ ว่า
122
ผลก็ได้จากไหนอะไรเขาเขียนชัดๆไปเอาข้อมูลมาจากที่ครูที่ปรึกษาเก็บหาข้อมูลไว้เอามาสังเคราะห์มาวิเคราะห์
อ้าว โหลดไม่เป็น
มาทำกิจกรรมนี้ พบว่ามีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง37คน
มันขึ้นขีดถูกแล้วอ่ะ
ข้อ2เชิญงานปกครองเชิญประชุมเพื่อจัดทำโครงการสารดีอันนี้เชิญก่อนนะ
นี่ไงเฮียรีบลบ
โฟกัสไม่ใช่นะครับมีใครบ้างอบรมฝ่ายพัฒน์ งานปกครองงานกิจกรรมงานสวัสดิการนักเรียนนักศึกษา
หายไหนนะ
แล้วก็จัดทำคำสั่ง ถัดขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นวิธีการทำงานนะครับ
298
3งานปกครองจัดประชุมคณะกรรมการตามคำสั่งโครงการสารดีที่ประกอบด้วยอย่างที่
เอ้ย 4298 ตั้งแต่ไหน
ในวิธีการทำงานที่เขาได้ทำไปนะครับ
มันข้างบนไม่ใช่เหรอ บนเหรอ
ทีนี้ วิธีการครั้งที่1เดือนพฤษภาครั้งที่2อันนี้คือเป็นแผนที่เราจะทำไว้พฤษภากันยา
อ๋อ 429
กุมภาพันธ์ของปีถัดไปอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ
98 98 97นี่97
ส่วน
เรื่องนี้
ขั้น
98
ตอนการปฏิบัติตัวดีนะครับงานปกครองเชิญสาธารณสุขอำเภอโคกสำโรง1 คน อันนี้ชัดกว่าเกษตรลพบุรี
4298
1 คนที่มีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้า ยาบ้ากัญชากระท่อมโฟกัสไป
นี่6,000 ได้
หรือยาเสพติดที่แพร่หลายในปัจจุบัน หน้าเสาธง
กิน 298
ดำเนินการให้มาความรู้ที่ หน้าเสาธงเวลา 8.00 โอ้โหนี่ละเอียดมากเลย
ตั้งแต่นี้ ถึง
8.00 น.
ตั้งแต่
ทุกวันศุกร์สัปดาห์ละ 1ของเดือนเนี่ยนะครับ
ผมว่าดูเอง ไอ้นี่แม่งขัดใจว่ะ 298 ถึง 43
เมื่อกี้ที่คำถามผ่านถามไปเนี่ยเพราะฉะนั้น ผมบรรยายไปผมก็มีข้อคำถามพอข้อคำถามจริงๆท่านลอง
แล้วก็มีสัตว์
ไม่ต้องตอบผมเลยนะมันมีคำตอบในนี้หมดถูกไหมฮะ ข้อสงสัยข้อคำถามเนี่ยเพราะฉะนั้นการเขียนแผนที่ดีและที่ยอดเยี่ยมเนี่ย มันนั่นก็คือ action plan นะเขียนที่ดีเขียนที่ยอดเยี่ยม
นี่
คนที่ ไม่ได้เป็นเขียนด้วยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเนี่ยผมถามปุ๊บผมหันไปเนี่ย ผมก็ได้คำตอบทันทีโอ้อันนี้ชื่นชม
368
ท่านลองนะครับ
อ่ะครบ
ลำดับที่2เอาเลื่อนไปครับอันนี้คือเป็นรายละเอียดที่เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านดูนะครับเลื่อนไปหนึ่ง ขั้นตอน เช็คครูที่ปรึกษาทำแบบทดสอบ ทุกสัปดาห์4นี่ชัดเจนสัปดาห์ที่4ของเดือนชั่วโมงโฮมรูม พอขั้นตอนตัว A งานปกครองสรุปรวบรวมประเมินผล 2 งานปกครองนำผล เสนอผู้บริหารผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันวางแผนในการแก้ไขปัญหา ที่ ได้ดำเนินงานมาแล้วอาจจะเพิ่มเติมดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น ดี
หมดแล้วนี่
มีแต่ตัวดี แต่ห้ามแตกอย่างเดียวกันเอง เพราะทีแตกมันจะผม ไม่มีคนอีสานไม่ขำ
ยกเลิกไปหนึ่งรายการ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างทีนี้มาดู ระยะเวลา
อันนี้
งบประมาณระยะเวลา
ในนี้แล้วก็ลบอันนี้นะ
ถัดมาก็เรื่องของ ผลที่คาดว่าจะได้รับสะท้อนกับวัตถุประสงค์ ที่ท่านวางไว้เขียนไว้หรือไม่นะครับ ข้อหนึ่งของ เทคนิคบุรีแห่งที่2ผู้เรียนทุกคนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยาเสพติด
ยาวไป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 
2 ผู้เรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจถึงโทษของยาเสพติดอันนี้คือตอบโจทย์ข้อไปตอบวัตถุประสงค์ข้อที่1ที่ท่านได้เขียนไว้พอ
น้ำตาล
เอาคำ ผู้เรียนวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่
ขอโค้กเลยมีน้ำแข็ง
2กลุ่มเสี่ยงลดลง90%
น้ำแข็งจากกาแฟ
90% มันคือความคาดหวังของเขา
นี่สี่แก้ว
เขาบอกว่าจะให้ลดลงเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น
สองขวดเลย
ครั้งที่ 1ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3จนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์เขาวางไว้เขาวาง
น้ำแข็งแก้วผม เก็บความเย็นอยู่
กิจกรรมนี้ไว้
กินยังไงก็กินด้วยกันอยู่ดีบอกว่า
ที่ผมดูนะวางไว้ทั้งเทอมนั่นหมายความว่า ความเป็นไปได้ 90% เนี่ยลดลงผมก็เชื่อมั่นว่าทำย้ำๆทำบ่อยๆกับสถิติก็จะลดลง นะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างกิจกรรมที่ก็เขียน ลงซึ่งการเขียนเนี่ยปฏิบัติได้จริง นะครับอันนี้คือเรื่องของ
น้ำโค้ก
เป็นตัวอย่างของการเขียนแผนเพราะ
แต่กินจริงๆ ลองดู
ในด้านต่างๆอันนี้เป็นด้านการป้องกันเพราะการค้นหาเอ่ย
มันเป็นน้ำ โค้กจริงๆอ่ะลองเปิดดู
บำบัด เฝ้าระวัง
กูเพิ่งเทเมื่อกี้
การบริหารจัดการ
ไอ้เหี้ย
เพราะ
ไม่ได้
ท่านก็โฟกัสไปที่กิจกรรมที่เกี่ยวกับยาเสพติด
เลย ก็ กูเพิ่งกินกาแฟหมดแล้วเพิ่งเทโค้กไปดิ
นะครับ แล้วก็ทำแล้วเขียนให้ละเอียดทำอะไรอย่างไรแล้วก็ผลที่ได้รับเนี่ย
ทำใจอะไรยากวะ มันไม่ชอบกินมันไม่กินกาแฟ
คาดว่าท่าน จะมีอาวุธอย่างนี้แหละเอาคำที่ตามมา
ใช่ไง
ให้ชัดเจน
เฮ้ย
1 นาทีสุดท้าย
แต่มันมีรส
ประเด็นข้อคำถามมีไหมครับจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าเอ๊ะอย่างเนี้ยผมชัดไหมเอ๊ะอย่างนี้
หวานไง
ผมอย่างนี้ได้ไหมหรือต้อง
Thank you ของผม
อะไรอย่างไร
เอ้า
มีไหมครับ
นี่เลย
ใช้เวลาอันสั้นเพื่อยกตัวอย่างให้ทุกท่าน
ว่ามันให้เล็งได้ไงอ่ะ มันไม่มีนี่
จะได้ดำเนินงานต่อหรือถ้าใคร1 2แล้วเนี่ยยังโฟกัสไม่ชัดท่านก็ เพิ่มเติม
ไง
ให้ชัดขึ้น
ต้องเล็งให้ตัวเอง
ด้านที่
ดี
3 4 5นะครับท่านก็มีแนวแล้วก็มีหลัก
อ๋อตอนเริ่มเกมมันจะมีบอก
เพราะฉะนั้นการเขียนแผนของทุกวิทยาลัยผมคิดว่าจะดีและยอดเยี่ยมตามมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผมนี่ ผมไม่ทัน มี 5 ลูกพี่อยู่ด้วยกัน
โอเค แต่ละท่านก็เดี๋ยวปรับรายละเอียดตามที่ดูตัวอย่างว่าให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
อันนี้เหรอ ไอของผมนี่ อันนี้ของผมนะ อ๋อ
ใส่รายละเอียดมันมากขึ้น
นี่
ถ้าบางทีเขียนแล้วคลุมเครือไม่รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน
โทษโทษโทษ
มันจะทำลำบาก ครับ
ใช่
เรื่องแรกเพราะว่าเรื่องแรกมันป้องกัน
ไม่ตรงเข้านั่นเลยนี่
ความเดือดร้อนเรื่องกฎหมายถูกต้อง
ถ้าท่านจะไปกระท่อมน้ำเรื่องเลยเฉพาะมือ
ถ้าเราชัดแบบนี้ครับคลุมไปทั้งหมดเลย
โอ้ยเต้
มันไม่มีอะไรดีถ้าจะทำอะไรกันนั้นน่ะมันเพราะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ตาเต็มแก้วไอ้เหี้ย ตามเนี่ย โอ้ย นี่ของพี่ อ๋อ
การเฝ้าระวัง สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังนักเรียนการ จำกันสร้างเครือข่าย
ฝากไว้เต้ ฮัลโหล
ที่เป็นแกนนำช่วยกันสอดส่องดูแล ข้อสี่ และสร้างเครือข่าย เป็นอยู่ในข้อสี่ ให้นักเรียนนักศึกษาเป็นการช่วยสอดส่อง
แม่งไม่ชิคเลยแม่งตรงโคตรเลย
สอดส่องดูแล สอดส่องยังไง
โอ้ พอป่ะ
เลยเกิดคำถามว่าไอ้สอบ
เขาเดิน
ประสานความร่วมมือ
เอ้า แล้วเขาเปลี่ยนหน้าเดินหนี
ประสานงานเรื่องอะไร
เขาอ้อมมาทางนี้เขาอ้อมมาทางนี้เขาเห็นพี่
รายงานผลให้กับฝ่าย พัฒนาวิทยาศาสตร์
เขาเห็นพี่เขาเห็น
ใน guideline แบบนี้ได้
โอ้นั่นเดินเรียกแล้วนั่น
ตอนในเราให้เขียนให้ใส่รายละเอียดที่เขาว่า
เดี๋ยวผม
ตอนนี้เราเข้าใจ concept แล้วแต่ว่าขาดรายละเอียด
เขา FC ของเขา เองนี่ยิงลูก
เดี๋ยวเขาจะให้แต่ละท่านเอา
แล้วแม่นด้วยนะ
กิจกรรมในแต่ละด้านเนี่ยเอาไป นำเสนอ ครับ
นี่
ปีละครั้ง
อะไรวะ
เพื่อให้นอกจาก
รอมือประกาศ
คือจะมี mentor ประจำกลุ่มอยู่ด้วยแล้วก็มี mentor อื่น
ยิงรอดลูกไม่ได้
อยู่ด้วยนะครับจะได้ เดี๋ยวจะช่วยกันดูว่าอย่างเงี้ยผ่านไหมควรจะปรับอะไร นั้นดูเหมือนจะมาง่ายๆแต่ไม่ง่าย
เอ้ยแล้วลงไงของผมพับ15ครับ เมื่อกี้15ลงครับ นี่
จริงครับ ผมไม่เอาก็ได้
นี่ โอ้ยาง
ก็แล้วแต่ เพราะว่ามัน
เฮ้ย
ไม่ไหว
ไม่ลง
แต่คนอื่นทำได้ก็มีเพราะว่าเราฝึกใหม่
มีสีขาวเกือบลงเมื่อกี้
บางทีเราต้องรักไอ้สิ่งอันนี้พูดตรงนะเราต้องรักสิ่งที่เราสอนอยู่ตอนนี้หรือเป็นอยู่ตอนนี้ว่าเราเคยทำแบบนี้
คุณโจให้ได้ในไม้เดียวเลย ใช่
เราก็ดูกิจกรรมของคนอื่นเฮ้ยอันนี้มันใช่ไหม ใหม่ๆอาจจะเริ่มจากตรงนั้นเหมือนที่ก๊อปปี้ อะไรของสินค้าจากยุโรปไปทำ ตอนนี้เริ่มจากการก๊อปปี้
มาเขาจริงจัง
อันนี้เราก็เหมือนกันเริ่มจากการ
เขาจริงจังเทคนิค
ดูแบบนี้ก็ได้ เพียงแต่ว่าเราก็ปรับกิจกรรมของเรา
อ่ะเห็นแบบว่าเต็ม
ให้ตรงตามนั้นหรือทำเหมือนเขาอะไร
มันลากลูกได้เฮ้ยนี่ไง
ส่วนว่า 10 ครั้งไม่ผ่านนี้เป็นผมก็ยอมตกว่า
ชื่อค่ะ ชาวลงนี้ ลงเพื่อนเลย
มันเป็นวิทยานิพนธ์
เรียบร้อย
ไม่ผ่าน
เหี้ย จะกดตรงนี้ทำไมแล้วเธอ
เหมือนเด็กเลยเราก็เหมือนเราให้เด็กทำการบ้านเด็กมีการเด็กก็เบื่อ
เฮ้ยเอา สแกนเอาสแกนเฉย
ก็พยายามจะเขียนเด็กให้เด็กให้เราเด็ก
เอาได้ทีวีเอา
เขาคงเบื่อเลย
มาเบื่อจริง
เอานี้แหละพี่ไม่ได้
แต่ว่าเราต้องมีเกณฑ์
อันนี้
มาตรฐานว่าลักษณะแบบไหนถึงจะผ่านเหมือนเราคุมเกณฑ์อยู่
โอ้โห เอาเนี่ย เออ
ตอนเราสอนเราก็ต้องคุมเกณฑ์มาตรฐานว่าเด็กทำได้ขนาดไหนถึงจะผ่านทีนี้นี่ก็ลักษณะเขาก็จะเหมือนกัน
หนึ่ง
แต่เราก็พยายามให้ เข้าใจแบบนี้
ผมเข้าใจว่า
โอ้โหเต็มจอ
แต่ มีการเขียน
เราไม่มีทักษะในการเขียนด้วยง่าย
ย่อย แต่เขียนย่อย แต่ให้ทำให้ไป
ต้องตรงกลางเชื่อผมดิตรงล่างสุดเลย
เราให้มันมาแตกข้อย่อยว่า
ไม่ทัน
กินถึงเรื่องที่ต้องคุณวางแผนตรงนั้น
เฮ้ยลง
เราจะปฏิบัติ
ฝ่ายปฏิบัติ
แล้วก็มันเป็น ไป
ผอคะ
ก็ไปทำพอรู้ว่าพอได้
ครับ เฮ้ยตามพี่นี่มา
ที่ประชุมผอบอกว่าสอบสองชั่วโมงนะหนูบอกว่า ให้นักเรียน กิจกรรมเพื่อสอดส่องนักเรียนนักศึกษาที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ต้องทำคือ การ
ลูกฟ้าต่อได้
ดูให้เขา
เด้ง
ไปเป็น คนเหมือนกับคนชี้แนะคนบอกว่าเอออย่าไปยุ่งเลยอย่างนี้ได้ไหม
โอเค
ได้ใช่ไหมคะ
ศึกษาตนเอง ปลอดสาร
นักเรียนช่วยบอกกันเองก็ได้ใช่ไหม
ได้เลยนี่
อย่างใกล้ชิด คอยชี้แนะ ร่วมทำกิจกรรม
เกือบนะเกือบนะ
ชีวิตประจำวันด้วยกันอะไรประมาณ
เกือบแล้ว ได้หน้าหรู
และข้อสามตัว การทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกัน
อย่างน้อยก็ค่อยๆลอง
ประโยชน์จากการที่เราค้นหานักศึกษาแล้วออกนักศึกษาไป
ต่างๆในโรงเรียนร่วมกัน
ของที่จากกิจกรรมวัน การที่เราความปลอดภัย อันนี้เราก็ไปทำที่ในวิทยาลัยจริงๆอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็คืออย่างนี้หนูจะมีเด็กที่
ผมเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำจริงๆตอนนี้ มันไอตัวชี้วัดหรือว่า ข้อบ่งชี้ อะไรเนี่ยมัน ไม่ชัด มันอะไรก็บอก
พูด
ไปตักข้าวมาจานที่อะไรมันแต่ว่ามัน
มันไม่ครบ ใช่ไหมคะ
ฟังแล้วมัน หลากหลาย ตรวจไปผ่านไปสองแล้วนะ
พูดขัด
ปฏิบัติมันไม่ได้เหมือนที่เราเขียน
ถึงคนตรวจว่าเนี่ย
ขัดบารมี
อาจารย์คิดว่าจะให้ มีเฝ้าระวัง
เอาไอ้กลุ่ม ของเราเนี่ยผ่านทุกคนเอาเข้าไปที่วางนั่งตรวจ
ไหนอะ
นี่มันตรวจข้างนอกเลยก็ดีแล้ว
แค่กลุ่มใช่ไหม
โดนลูกขัดบารมีอยู่
ได้ ไอ้คนจะใช้ อาจจะไม่น่าตรวจ
เราแปลก
เฮ้ย ลง
เฝ้าระวัง
สวยงาม
ที่ใช้เป็น แนะนำจิตอาสา
ไม่เห็นลูกนี้เหรอ เอ้า thank you เอ้า ลูกผมมันอ่ะ ไม่รู้ ไม่เออ
ใช่
ผมนึกว่าลูกพี่
วนไปวนมา
ใช่ ผมได้ไปสองคนแล้วนะ
ชิบหายแม่งเลย
สามคน